ยู เอ Under Armour ครับ แกะกล่องรอรีวิวนะครับ มาดูกันครับว่าทาง Under Armour ส่งอะไรมาให้เรานะครับผม แตน นี่เป็นคู่แรกของปีจาก Under Armour อ่ะ เอาใหม่ต้องเป็นบอกว่าเป็น Under Armour คู่แรกของปีดีกว่านะครับ ที่เขาส่งมาให้เรานะครับ แตนแกะกล่องรอรีวิวกันหน่อย ออกมาแล้ว นี่ไง นี่คือ Under Armour นะครับ ชื่อรุ่นคือ ยู เอ Infinte Elite สอง นะครับ เพื่อนๆครับ Infinte Elite สอง ครับ Infinite รุ่นแรกผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูคลิปกันได้นะครับ รุ่นแรกรีวิวไปแล้วเรียบร้อยครับ เรามาดู หน้าตาของเขาหน่อยนะครับ นี่หมุนตัวดูหนึ่งรอบนะครับ Infinte Elite สอง นะครับ ก็เป็นรองเท้า Daily เน้น Support นะครับ โฟมใช้ชื่อว่า Hover Plus นะครับ Hover Plus Hover Plus จับ Feeling Foam มันเป็นโฟมจริงๆนะ มันแบบ สัมผัสอ่ะ เป็นโฟม เป็นโฟมอ่ะ ฟังเสียงดิ เพื่อนๆฟังเสียงดูนะ ได้ยินไหม จับโฟมเลยอ่ะ แล้วก็ คู่นี้เท่าที่ดูน่าจะไม่มีแผ่นคาร์บอนนะครับ เพื่อนๆครับ นี่ดูไม่มีโชว์แผ่นคาร์บอนไม่มีอะไรเลย คงไม่มีครับ แล้วก็โอ้เอาโซนี่ก็หนาใช้ได้เลยนะ หนาเลยนะครับ เป็น Daily Trainer แหละนะ อ่าหน้าผ้าก็เป็นผ้าตะข่ายสองชั้นนะครับ ชั้นนอกก็เป็นสีขาว สีขาว แล้วก็มีชั้นในที่เป็นสีเขียวสะท้อนแสง เออคู่สีก็ตัดกันใช้ได้นะ ใช้สีขาวแล้วก็มีเขียวสะท้อนแสงนะครับ มีสีดำ คาดด้วยนิดนึง มีพูแท็บตรงนี้นะครับ แฟนๆ Under Armour นี่ใครเห็นคลิปนี้แล้วคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ว่าคิดเห็นยังไงบ้างนะครับ อ่าตรงนี้ตรงนี้เป็นโลโก้ ยู เอ ยู เอ นะนะครับ ฝั่งนี้เป็นเขียนว่า Under Armour ครับ เห็นไหม คู่นี้ในราคาอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ ลิ้นรองเท้าก็เป็นแบบ จะบอกว่า หนามากไหมก็ไม่มากนะครับ บางๆ แต่ก็ไม่ได้บางมาก ไม่ได้บางเฉียบนะครับ เชือกไนลอนธรรมดา โอเค ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษ เดี๋ยวต้องไปทดสอบกันนะ ไม่ได้ลอง ยู เอ มาก็ปีที่แล้วได้ลอง สอง รุ่นนะครับโทษทีปีที่แล้วผมลอง สาม รุ่น มี Velocity Elite นะครับ Velocity Elite สองอ่ะ มี Infinite Pro แล้วก็มี Infinite Elite ด้วยนะครับ ปีที่แล้วได้ลอง สาม รุ่น นี่คือ Infinite Elite รุ่น สอง จาก Under Armour ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวไปทดสอบแล้วมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรองเท้าคู่นี้ครับผม